อากาศยานไร้คนขับลาดตระเวนทางทะเลแบบ MARCUS Bravo สอดรับกับนโยบายด้านการพัฒนาระบบงานอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศ เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพเรือ และหน่วยงานความมั่นคง ตลอดจนสนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ขณะนี้ MARCUS Bravo กำลังบินเข้าสร้างภาพสถานการณ์ในพื้นที่ขั้นต้น พร้อมกับส่งภาพไปยังศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือครับ
สำหรับอากาศยานไร้คนขับ MARCUS Bravo หรือ Maritime Aerial Reconnaissance Craft Unmanned System Type ทู นั้น เป็นโครงการวิจัยและพัฒนาของกองทัพเรือ ที่มีความร่วมมือกับภาคเอกชน และสถาบันการศึกษาภายในประเทศไทย และปัจจุบันได้เริ่มเข้าสู่สายการผลิตเป็นอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในเชิงพาณิชย์ เพื่อทดลองการประจำการในกองทัพเรือ